สวัสดีครับ สาระเร็ว Channel ครับ วันนี้นะครับ สาระเร็ว Channel จะมานี่นะครับ เป็นตัวอย่างนาฬิกา อันนี้นะครับเป็น นาฬิกาแบรนด์ไทยนะครับ ที่ เฮตัสได้มานานแล้วล่ะครับ แต่ไม่มีเวลามารีวิววันนี้ก็เลย มีโอกาสมารีวิวนะครับ จะแจ้งปัญหาสำหรับ ท่านที่ซื้อนาฬิกา ปัญหาของเขาก็คือ อ่า ฝาหลังนะครับ เวลาที่แกะออกมาแล้ว เราไม่สามารถจะยกหน้าเขาออกมาด้านหลังได้นะครับ ทำให้ เวลาจะซ่อมนะครับ หรือว่ามีอุบัติเหตุนะ เช่นเข็มหลุดตัวหนังสือหลุดอะไรเนี่ย เราจะไม่สามารถถอดออกมาซ่อมเองได้นะครับ อันนี้เป็นปัญหาหลักๆเลยนะครับ ก็คือด้านหลังเล็กนะครับ ด้านหน้าใหญ่ การที่จะเปิดออกมาได้ก็คือ ต้องทุบกระจกนะครับ อันนี้ ผมว่าเป็นการออกแบบที่เฟลมากเลยนะ เจอบ่อยก็คือเข็มหลุด เข็มหลุดถ้าทำอะไรไม่ได้ การที่เราจะซ่อมหรือทำอะไรได้ก็คือ เราต้องทุบกระจกนะครับ เพื่อที่จะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนกระจกใส่เข็มเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนกระจก อันนี้ก็น้องๆสวอตเลยนะครับ เกือบจะซ่อมไม่ได้เลยทีเดียวนะ จริงๆการออกแบบนาฬิกานะ เนี่ย อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของของการออกแบบนาฬิกาที่ดีคืออะไร อันนี้เป็นของฝรั่งเศสนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเห็นไหมครับ ด้านหลังเขาจะเล็ก อ่า แล้วหน้าปัดเขาจะใหญ่ เห็นไหม ก็คือเวลาถ้าถ้ามันเสียหรือว่าอยากจะซ่อมอะไรด้านในเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ อ่า ยกออกมาด้านหลังได้นะครับ แต่ การออกแบบของเขา นั่นก็คือเห็นไหม อันนี้เราสามารถ อ่า งัด ตรงร่องนี้ออกมาทั้งแผ่นกระจกยกออกมาได้เลย เป็นแบบประกบนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะ นะฮะ แกะออกมาให้ดูแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ นี่คือการออกแบบนาฬิกาที่ดีนะ service ง่ายนะครับ service ง่าย ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือสามารถเปิดหน้าออกมาอย่างนี้ได้นะ ประกบเข้าไป อย่างเงี้ย แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ก็คือไม่ยุ่งยากนะครับ นี่ก็คือ อ่า ถ้าเราจะเลือกซื้อนาฬิกาที่ อ่า มี เนี่ย บีบเข้าไปก็จบนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ยี่ห้อ เอ่อ W เนี่ยนะครับ ก็คือไม่สามารถ แงะออกมาอย่างนั้นได้เห็นไหมครับ เขาจะเรียบหมดเลย ทางเดียวที่ทำได้ก็คือทุบกระจก อันนี้ อันนี้ อันนี้แอดทุบกระจกออกมาแล้วนะครับ เราไม่สามารถดันออกมาได้เลยนะ เพราะว่าระบบกันน้ำของเขาถือว่าดีเยี่ยมเลยนะ ไอ ไอ ระบบซีลกระจกของเขาเนี่ยดีมากเลยนะครับ แน่นมาก แน่นจนเราไม่สามารถดันกระจกออกมาได้ เราต้องทุบอย่างเดียว ทุบทิ้งแล้วก็ต้องเวลาจะ service ก็ต้องเปลี่ยนกระจกใหม่ ถือว่ายากลำบากมาก นะครับผม อันนี้ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์นะครับ แนะนำนะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้พิจารณาดูนะครับ การที่จะซื้อนาฬิกาสักเรือนหนึ่ง อ่า การตัดสินใจของเราเนี่ย เราจะเลือกที่ อ่า ความสวยงามนะ ราคา และที่สำคัญก็คือต้องมองระยะ ยาวด้วยนะ เพราะว่าการ service เนี่ยมันยากไหม จะบอกว่าถ้าเราอ้าวก็เราให้ช่าง service เราไม่ซ่อมเองถูกไหม ช่างเขาเมื่อมันซ่อมยากนะครับ เขาก็ต้องคิดราคาแพงอ่ะเอาง่ายๆ ถ้าเป็นนาฬิกาอย่างเงี้ย อ่า เปรียบเทียบกันนะไอเนี่ยเข็มหลุดถูกไหม เข็มหลุดช่างเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก เขาก็แงะออกมาแล้วก็ใส่เข็มเข้าไป คิดค่าแรงไม่กี่บาท แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย เข็มหลุด เข็มหลุดก็คือต้องทำอะไรหนึ่งต้องทุบกระจกทิ้งนะครับ ทุบกระจกทิ้งแล้วก็ต้องแค่เอาเข็มเข้าไปประกบเข้าไป ยุ่งยาก ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ อันนี้ก็อยากเอามาให้ทุกท่าน พิจารณาดูนะครับ ว่าการซื้อนาฬิกาเนี่ย เราต้องมองคำนึงถึงอะไรมั่งนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหน้าปัดใหญ่ตูดเล็กนะครับ ก็เป็นปัญหานะครับ ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับผมสำหรับวันนี้สาระเร็ว channel อ่าไปแล้วครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ